สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลช่อง Tonekung99 นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก็คือ Red Fox Mini 4 Wheel บางแสนสนาม Mini 4 Wheel แห่งใหม่สำหรับคนทุกวัย Red Fox Mini 4 Wheel บางแสนครับ วิคตอร์ ลินเดเลิฟเปิดเผยว่ายังแฮปปี้มีความสุขในการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพร้อมจะต่อสัญญาฉบับใหม่กองหลังชาวสวีดิชย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 31 ล้านปอนด์เมื่อปี 2017 ในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ปัจจุบันเขาเหลือสัญญาจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น แต่ว่าทีมปีศาจแดงยังมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มไปได้อีก 12 เดือนและคาดว่าแมนยูจะใช้เงื่อนไขดังกล่าวขณะเดียวกัน AC มิลานก็ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจในตัวของลินเดเลิฟอย่างไรก็ตามลินเดเลิฟนั้นเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยอยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปกองหลังวัย 29 ปีบอกว่าผมมีออปชั่นต่อสัญญาอีก 1 ปีและมีกำหนด deadline ไว้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมรู้สึกว่าเงื่อนไขนี้น่าจะถูกนำมาใช้แน่นอนผมอยากอยู่ต่อกับสโมสรผมมีความสุขมากๆนี่เป็นปีที่ 7 ของผมกับสโมสรผมและครอบครัวต่างรู้สึกดีที่ได้อยู่ที่นี่นี่เป็นสโมสรที่ผมชอบมากและผมอยากจะลงเล่นต่อไปในฤดูกาลนี้ครับลินเดเลิฟได้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องเพราะว่าลีซันโดมาร์ติเนสและราฟาเอลวารานมีปัญหาการบาดเจ็บขณะที่แฮร์รี่แม็กควายก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของอีริกเทนฮากทำให้สถานการณ์ในการได้ลงเล่นของลินเดเลิฟมันดีขึ้นเจ้าตัวก็เลยแฮปปี้มีความสุขอยากจะขยายสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปส่วนแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดเห็นประการใดก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะฮะในช่องคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้นะฮะที่จะทำให้ท่านได้ติดตามช่องของผมเพิ่มจำนวนยอดวิวยอดคนดูยอด Subscribe ให้กับช่อง Tonekung99 กันหน่อยนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ